อ่าอ่าแม่ก็ให้บูมเขาโทรไปหาหาหนุ่ยแล้วแม่ก็บอกหนุ่ยอย่างเงี้ย อืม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 นั่นแหละ นั่นนั่นแหละนั่นแหละ เออยี่สิบสองอ่ะหนูถวายอ่า อ๋อแก
ตัดแล้วนะ
อ๋อ
อ่ะนะ
อ่าแล้วเขาซื้ออะไรมาใส่ตู้เย็นไว้ให้ไหมล่ะ
อย่าดึงเท้าหนีนะคะ
อืม
โอ้
ลึกนะลูกค้า โอ้โห
เป็นแง่งเหรอ
ใช่ นี่เดี๋ยวจะ โอ้นั่น อืม
อืมนั่นแหละดีกินปลา
โล่งแทนเลยนะเนี่ย อ่ะ นิดนึงนะคะ จะดันให้สุดขอบนิดนึง หนึ่ง สอง สาม
อ่าเดี๋ยวที่พี่จ้อมาให้เขานอนตรงหน้าทีวีน่ะ อ่า วันที่ยี่สิบ อ่ายี่สิบเนี่ยจะมาเพราะว่าเดี๋ยวป้อมเขาไปรับที่สนามบิน
อยู่อย่างนี้
ป้อมป้อม ป้อมหรือ
ใช่ไหม กลัวว่าถ้าซ้ำเดี๋ยว กลัวมันจะเป็นอยู่ตลอดใช่ไหม
ใช่
ไม่ไม่ก็นับหนึ่งใหม่แล้วกันนะรอบนี้นะ แต่คิดว่าไปมันจะไม่คุ้มขามาอีกไง นี่เห็นไหม มันลึกค่ะนี่ มันลึกเหมือนกันนะที่ลูกค้าทิ้งไว้อะ นี่ ลึกอยู่ นิดนึงนะคะ เห็นไหม มันลึกแล้ว อ่ะ อันนี้ช่างก็ไม่ได้แบบตัดให้เยอะนะ
ครับ
แค่ตัดตรงมุมมันนิดๆเผื่อว่า ลูกค้าเองก็จะได้ไม่ต้องกังวลว่าอุ้ยเดี๋ยวผมนับหนึ่งเกินจริงใหม่ไม่ อันนี้แค่หน่อยเดียวนะคะเนาะ นี่เห็นไหม